สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ดาวพระอาทิตย์จักษุเทวาแห่งจักรวาลได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ 17 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2568 การโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ดาวแห่งพลังงานความร้อนในครั้งนี้เป็นจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์นั้นได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธที่สถิตตั้งรับอยู่ที่ราศีกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์นั้นก็เป็นดาวคู่มิตรกันค่ะ ในจังหวะที่โคจรมาเจอกันมาร่วมกันแบบนี้ ย่อมส่งผลดีต่อเจ้าชะตาไม่น้อย ดังนั้นเรามาพิจารณาค่ะ ว่าอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์จะมีบทบาทต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกคะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณค่ะ ในวันที่ 17 กันยายนไปจนถึง 17 ตุลาคม ปี 2568 ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะจะยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกัน มาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา นี่ถือว่าเป็นจังหวะที่โดดเด่นอย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเลยก็ว่าได้ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงาน โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะเรือนโชคลาภใหญ่ ก็นับว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์อย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นดาวพระอาทิตย์นั้นได้โคจรมาร่วมกันกับดาวพระพุธด้วย ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธก็เป็นดาวคู่มิตรกันนะคะ ในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรโยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกันในครั้งนี้ค่ะ สมัยได้รวบรวม 3 เรื่อง 3 ประการที่ส่งผลเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงจังหวะ 1 เดือนตรงนี้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ สิ่งที่โดดเด่นอย่างมากต่อดวงชะตาของคุณก็เป็นเรื่องของการงานค่ะ เมื่อดาวการงานโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะเรือนลาภเรือนโชค เรือนแห่งความสำเร็จแบบนี้นะคะ งานจะเด่นมาก เป็นช่วงที่คุณนั้นแก้ปัญหาทางด้านการงานได้ดีมาก มีงานใหม่ๆเข้ามามีโปรเจกต์ใหม่ให้คุณได้หยิบจับหยิบทำและโอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาด้วยนะคะจังหวะที่มีโอกาสเข้ามานะชาวลัคนาราศีพิจิกขอให้รีบคว้าเอาไว้ เพราะชีวิตของคนเราเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสดีๆเข้ามาบ่อยครั้งนักนะคะ เมื่อมีจังหวะดีๆมีโอกาสดีๆก็อยากจะให้คุณพิจารณานะว่าสิ่งนั้นคุณทำได้หรือเปล่า คุณมีลู่ทางในการต่อยอดหรือเปล่านะคะ เพราะถ้ามีโอกาสเข้ามาแล้วก็อยากจะให้คุณสานต่อค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะในระยะนี้ขยับขยายงานได้อย่างเต็มที่เลยนะใครเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ ใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ทำงานอิสระ อยากจะทำสิ่งนั้นเพิ่ม สิ่งนี้เพิ่ม อยากจะต่อยอด อยากจะขยับขยาย หรือบางคนมีงานเดิมงานประจำทำอยู่แล้ว อยากจะลุยให้เต็มที่ ใช้เวลากับงานให้เต็มที่ ในช่วงระยะเวลา1เดือนตรงนี้นะคะก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นพยายามมุ่งมั่นโฟกัสนะคะแล้วก็พยายามใส่เต็มใส่ทุกอย่างด้วยพลังงานเต็มร้อยนะคะมันมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงมากๆเลยทีเดียวงานที่คุณทำอยู่โดดเด่นก้าวหน้ามีช่องทางที่จะขยับขยายมีคน support มีคนผลักดันบางคนได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีคนยอมรับนับหน้าถือตาส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ว่างงานหรือตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะหางานใหม่ได้นะคะมีลู่ทางมีโอกาสในการต่อยอดงานได้มีช่องทางใหม่ๆที่คุณจะเข้าไปหยิบไปจับไปทำได้หรือเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ทางด้านการงานใครๆก็อยากดึงตัวคุณไปร่วมงานใครๆก็อยากร่วมหุ้นร่วมทีมกับคุณแบบนี้ค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีผลงานที่เป็นชิ้นโบแดงนะเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับตัวคุณนะซึ่งสมัยมองว่าระยะนี้เนี่ยโดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเป็นจังหวะในการลุยนะคะทำงานเชิงรุกได้ดีงานแก้ปัญหาก็ทำได้ดีค่ะ ลำดับต่อมานะคะสิ่งที่ส่งผลอย่างโดดเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีนั่นก็คือการพูดการเจรจาโดดเด่นมากๆค่ะชาวพิจิกท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการสื่อสารทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์การเขียนการบรรยายการ present นำเสนอการซื้อมาขายไปต้องเจรจาต้องต่อรองกับผู้คนคุณจะทำได้ดีมากนะวาจาเป็นเลิศนะวาจานำพาโชคลาภนะคะสามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจของคนได้ชาวพิจิกคะคุยเรื่องงานคุยเรื่องเงินมีเกณฑ์สำเร็จหรือแม้แต่จะคุยเพื่อไกล่เกลี่ยปัญหาต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะราบรื่น นะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ส่งผลดีอย่างแท้จริงเลยนะสำหรับชาวพิจิกนะคะใครต้องการที่จะทำข้อตกลงทำเงื่อนไขในช่วงนี้นะสามารถจัดทำได้การตกลงนโยบายเงื่อนไขแนวทางอะไรต่างๆที่จะต้องมีข้อตกลงร่วมกันเนี่ยนะคะมาจัดทำในช่วงเวลานี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปในทิศทางที่ดีราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะต้องอธิบายเสริมเพิ่มเติมค่ะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากับใครบางคนทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างเช่นมีปัญหากับคุณพ่อคุณแม่มีปัญหากับเพื่อนมีปัญหากับญาติพี่น้องระยะนี้เหมาะในการไกล่เกลี่ยนะเพราะคำพูดของคุณมันเด่นนะคะคำพูดของคุณกำลังมี power นะพูดอะไรก็มีความน่าเชื่อถือคนรับฟังเพราะฉะนั้นไกล่เกลี่ยได้ค่ะหรือคุณจะไปเป็นคนกลางเพื่อไกล่เกลี่ยให้กับคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะหรือถ้าเป็นคุณที่มีปัญหาเองนะคุณไปไกล่เกลี่ยเองจัดการเองไปเคลียร์เองไปคุยเองแบบนี้ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะคะเป็นจังหวะที่เหมาะในการสื่อสารเหมาะในการพูดเหมาะในการเจรจาอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับประการต่อมาค่ะ สิ่งที่ส่งผลอย่างโดดเด่นเลยนะต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตานั่นก็คือชาวพิจิกจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะมีชื่อเสียงเด่นมากยิ่งขึ้นดาวพระอาทิตย์คือชื่อเสียงดาวพระอาทิตย์คือลาภยศเกียรติยศดาวพระอาทิตย์คือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะดังนั้นเด่นมากๆค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกเวลาที่คุณเดือดร้อนมีปัญหาอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครให้นึกถึงคนที่อายุมากกว่าให้นึกถึงคนที่อาวุโสกว่าให้นึกถึงคนที่อยู่ในขั้นหรือในตำแหน่งที่สูงกว่ามีเกณฑ์ที่เขาจะช่วยเหลือและ support คุณได้อาจจะเป็นในลักษณะของการชี้แนะแนวทางให้คำปรึกษานะให้คำแนะนำและคำแนะนำเหล่านั้นน่ะล้วนเอาไปใช้ประโยชน์ได้เอาไปแก้ไขได้เอาไปใช้งานได้จริงเป็นประมาณนี้นะคะและอย่างที่บอกไปว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นในเรื่องของชื่อเสียงผู้คนยอมรับนับถือรักใคร่เคารพในตัวคุณมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ดีคำว่าชื่อเสียงเด่นเนี่ยนะคะไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องโด่งดังมีคนรู้จักเยอะแยะมันไม่ใช่แค่นั้นแต่เวลาที่ใครบางคนมีปัญหาและเขาหาทางออกทางแก้ไม่ได้เขาจะมาหาคุณเขามองว่าคุณเด่นในเรื่องนี้คุณช่วยเหลือเขาได้แบบนี้ก็ได้นะคุณมีชื่อเสียงในเรื่องของเทคโนโลยีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์ใช้งานโปรแกรมบางโปรแกรมไม่ได้เขามาปรึกษาคุณอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะยกตัวอย่างเพื่อให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้มองภาพได้ชัดเจนนะคะก็จะเป็นในลักษณะที่คนจะนึกถึงคุณค่ะเขาอาจจะมาขอคำแนะนำจากคุณมาปรึกษาคุณหรืออาจจะมาไหว้วานคุณเพราะว่าคุณทำสิ่งนี้เด่นคุณทำสิ่งนี้ได้ดีแบบนี้ก็ได้นะจังหวะนี้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกถือว่าเปิดกว้างอย่างมากเลยทีเดียวดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนเด่นๆอย่างเรือนลาภะแล้วก็ร่วมกันกับดาวพระพุธดาวคู่มิตรหลายสิ่งหลายอย่างที่เคยติดขัดหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเคยชะงักเคยชะลอมันก็จะมีเกณฑ์คึกคักคึกครื้นใครที่ทำการค้าการขายก็จะเห็นได้ชัดในช่วงระยะเวลา1เดือนตรงนี้นะคะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันเริ่มฟื้นตัวการค้าขายเศรษฐกิจการเงินมันจะสะพัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกชาวพิจิกท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ